สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุต่้งประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฟัง่งไทยเบริร์สุขุสุคนนะเมื่อนี้ค่อยขออนุญาตมาบอกถึงเรื่องสัญชาติไทยนะเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์คลิปก็น,น้านั่นที่ก็อเอาลงนั่นนอนเรามาคอมเมนต์ฮนะเพราะว่ามีคนลาวฮนะเขียนประกาศว่าอ่าประเทศไทยให้สัญชาติแก้คนลาวนะอ่าให้ติดต่อไปทางสำนักงานของ ทางประเทศไทยเนาะและมีคนลาวอีกมาคอมเมนต์นะว่าคนลาวจ่ายนึ่งมึนบนะก็ได้สัญชาติไทยแล้วเนาะอันนี้ฮะนะเรามาคอมเมนต์นะเมื่อวานนะค่อยก็ได้ถามแล้วว่าอ่ามีหลักฐานบอแล้วบะเราก็เลยบอกว่ากับคนนี่แหละเฮ็ดนะแล้ว,วบ่โบเมนเทวราเฮ็ดว่าเจ้าคิดว่าเจ้าหนะ้าที่ไทยเป็นชื่อสุดสุจริตบอฮับ โยนปานนั่นวะ,วะถ้าคิดแบบนั่นให้ไปคิดไม่เข็เลยว่าขอรักฐานได้เขาเลยถามจนินนะเจ้าคือจะคิดว่าสัญชาติไทยมีค่าเป็นแสนเป็นล้านแต่สําหรับคนลาวมันมีค่าหลักหมื่นนะแล้วเ,เ,เราก็เลยมาตอบคอยกว่าบ่ป่อยให้จ้องเงิกนะกับเรื่องอยุ่นั่นแหละนะค่อยจะเบอให้ฟังเละนะถ้าจะคิดว่าอ่าสัญชาติไทยมีค่าแค่หมื่นเดียวนะอย่ามาโม อย่ามั่มุ่นะมันมีดอกเพราะว่าสันส่าไทยอะนะคิดไงเจ้าหน้าที่ผู้ใดจะเป็นอันควรเห็นให้เจ้ามันก็่ได้คุ้มค่าในเมื่อถ้าเกิดว่าเจ้าพวกเขาเกิดจับได้ขึ้นมากำเงินที่มื่นบ้านนั่นบม่มีทางนะไอ้ที่เจ้าเหตดแผ่นบ่เม่นมูฟตีขนาดมูฟยังเฮ็ุบบได้ซ้ำราคาม่นหนึ่งเฮ็ดมูฟอยู่ในประเทศไทยยังราคากันม่นสองละม่นสองม่นสามละนะ เจ้าคิดวาลวสัญชาตไทยซื้อได้ภายในนึ่งมื่นยามโมโม่ะมันโมมีดอกนะแล้วเจ้าหน้าที่พนักง,งานรัดคังประเทศไทยเขาก็บม่ได้โง่ที่จะมาอ่าขายสัญชาติประเทศตัวเองในราคามื่นนึ่งบมมีทางนะถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าในราคามนะื่นนะึ่งเลาเหตได้ฮันอูนะคนลาวฮันได้สัญชา,า,าตไทยเต็มบ้านเต็มเมืองแลว้วบมมีทางนะชุ่มโมโม่จะก้วยก็ได้นะ ไาที่เจ้าเฮดบ่แมนเฮดมุกตี้นะมุกกบเฮดบ่ได้ซ้ำในราคาที่มืนหนึ่งนะมอมีคนที่เขาแต่งงานะคนลาวแต่งงานได้ผัวไทยนะเขาอยู่นั่นเป็นซิปปลายปีแล้วกันยังบบได้สัญชาติไทยนะคนจะซื้อสัญชาติไทยนะเขายอมจ่ายเป็นแสนเป็นล้านกับบบได้อย่าว่าแต่ว่าอันราคามืนหนึ่งเลยนะ โมบันทึกเรื่องอันนี้ค่ะคิดคุยขี้โมนี่แหลนะนะถ้าจะคิดว่าเจะนะ้าหน้าที่ไทยเป็นเฮตนะนะลองเอารกคานมาเบิ้งแม่ลองเอาราคานอ,อากานอมาให้เบิง้งนะเพราะว่าถ้าเกิดบาพวกเขาเสี่ยงกับเงินราคามื่นหนึ่งอืมหมวบอว่าเวลาพวกเขาจึกจับได้คนมา ราคาเมื่อนึ่ไงบริคุ้มตำแน่งบริคุ้มหน้าที่การงานได้ออกได้ติดคุกอีกสนั้นแล้วราคาเมื่อนึ่งบมีเด็ดขาดคนที่เขายอมจ่ายเป็นแสนเป็นล้านเขาก็ยังไม่ได้เลยนะถ้าเกิดว่าอ่าเฮ็ดออกมานะเมื่อใดเมื่อนึ่งเขากวดขึ้นมานะจะมีคดีติดโตหรือไม่ยังกู้ที่เขากวดขึ้นมาว่าเป็นอันบัตรประชาชนปลอม เจ้ากระทึงแห้งติดคุกอีกติดคุกทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองคนเลยเจ้าหน้าที่พนักง,งานแม้แต่ตเจ้าเองก็สร้างนะที่ใช้บัตรประชาชนปอดเจ้าบุหูติบัตรประชาชนของแท้หันนะของคนไทยหันมันต้องพ่าดหลายขาบวนการนะปั้มลายนิ้วมือสกงสแกนนะประวัติเอ่ยประวัติให้เขาคียลงคอมให้มันอยู่ในคอมนั่นะนะ ที่ซื้อมาเมื่อนหนึ่งกันบ่มีทางเมื่อน,นึ่งค่อยบเซื้อเด็ดขาดบราิซื้อมาในในราคาที่เมื่อนหนึ่งน่าได้กับบ่มีนะนะบ่มีเด็ดขาดนะอันนี้ค่อยการันตีสามหอบเลยบ่มีทางที่จะเป็นไปได้นะเพราะว่าคนที่จะได้สัญชาติไทยคือค่อยเคยเบ้ามานั่นเจ้าต้องมีอ่าประวัติใกล้เคียงกันที่เขาต้องการหนึ่งมาบระเทศพิษกฎหมายอยู่ใน ประเทศไทยจะเห็นอย่างให้ประเทศไทยเสียภาษีเท่าใดจะมีธุรกิจอย่างจะอยู่ในน,นั้นนั้นฐานะอย่งหรือว่าวีซ่าอย่างนะอยู่ๆแลยเจ้าจะบอบอกว่าโอ้อยก็ใจในราคาได้อันสันซาดมาโอ้โ oh, น no. จะโน no. เลยกะนะโบได้นะบบกิโมใส่ก็ได้นะอันนี้ฮันตัวไผยกับตัวรลดมานตัวค่อยโบได้หรอก และกระสันซาตไทยนะมันมีค่าก็าเป็นแสนเป็นล้านเด้อนะเพราะว่ามีคนยอมจ่ายเป็นแสนเป็นล้านกับโบได้นะถ้าคิดว่าสำหรับคนเราหลังมืนหันมูฟนั่นหันอนะ่ะเเอินมมบัตรแห่งงานที่เจ้าเขาเ้าไปเฮ็ดเบี้ยงในนัน้นแล้วเจ้าจ่ายมันโบแม,มน่นบัตรประโซนไทยมันคือบัตรแห่งงานที่อนุญ,ญาตให้เจ้าอยู่ในประเทศไทยนั้นได้ ที่ให้เจ้าเหตบีบอยู่ในนั้นถูกต้องตามกฎหมายโดยบ่ได้ทึกจับนะอันนั้นค็อเอิ้นมุกกับบัตรประชาชนเจ้าต้องแยกไห้ออกก่อนบัตรประชาชนคือบัตรที่ได้เป็นสิทธิ์เป็นพล,ลเมืองเขาไอ้ที่มุกในราคาเมื่อน,นึงนั่นคือพวกไส้แห้งงานขายแห้งงานคนที่ขายแห้งงานพวกนี้จะได้บัตรนี่มาให้มันถูกต้องตามกฎหมายให้มันมีตัวตนอยู่ในประเทศไทยให้มีการพวดสอบได้นะ มันตั้งกันไลยพวกแก่าไปคิดว่าอันบัตรหมูกพันอ่าเป็นบัตรแห่งงานเออบัตรพวกแก่าไปคิดว่าบัตรหมูกนะเป็นบัตรประชาชนไทยเด้อนะมันคนละเรื่องกันบัตรประชาชนไทยคือสิทธิ์อ่าเท่ากับคนไทยนะได้ทุกแกล้งได้สวัสดิการทุกแกลางกับคือคนไทยนะคือการกับคนไทยนะส่วนใน บัตรที่แห่งงานเลยว่าบัตรมุฟพันะ mou ฮะนะนะเราน่าจะหมายถึงอันนี้แหละเพราะว่าน่าจะโบม,มนันหมายถึงอันอบัตรประชาชนไทยเพราะว่าบัตรประชาชนไทยบบมีทางที่จะได้นะแล้วเจ้าหน้าที่กับโบมีผายกล้าเฮ็ดดอกนะในราคาเมื่อน,นึงนะ่ะถ้าเกิดเราเป็นบัตรมุฟหรือว่า mou นะนะมันได้แค่ไส้์ซิดนะการทักษาในประเทศไทยกับแมนยูเพราะว่าเจ้าจ่ายอันประกันนะ และเจ้าก็ได้สิทธิ์คือนั่นก็มีประกันมีการกหักษานะเจ้าบรได้สวัสดิการคือคนในประเทศที่มีบัตรประชาชนว่าอสวัสดิการอันผู้สูงอายุเอ่ยสวัสดิการหลายอย่างที่รัฐบาลไทยให้เท่ากับเป็นคนไทยอันนี้ฮันตั้งกันเด้อนะเจ้าจะไปเข้าใจผิดว่าจ่ายลักมืน่นอะไรบประชาชนไทยมาโบน,โบ,นโบจ่ะนะ อันนั้นฮันจแจ็รักมื่นมาคือบัตรแห่งงานที่เอาไว้ใส่เฮดเบียกเวลาเจ้าไปรับจ้างเฮดเบียกเราเข้าไปเฮดเบียกอยู่ในประเทศไทยถกต้องแต่มันกฎหมายเจ้าเข้าออกก็ได้อนะันอะนั้นตามสภาพสองปีบ่ตส่องปีแล้วได้ซีปีนั่นนั่นคือมุกหรือว่าบัตรแห่งงานยับเลย่ะบัตรแห่งงานนะถ้าคิดบัตร,ตรประชาชนไทยได้ราคามื่นนึง ฟอร์ฟันและเจ้าหะนะแล้วก็บมีเจ้าหน้าที่ผู้ใดนะที่จะมาเฮ็ดให้เจ้าได้นะมันบม่ได้คุ้มค่าถ้าเกิดพวกเขาจับทึกจับขึ้นมาเงินมึนหนึ่งของข่าอันของพวกเข้าใจไอ้ขาติดทั้งคุกเจ้าก็ติดทั้งคุกติดทั้งคุกทั้งสองฝั่งนะผิดกฎหมายดิมันไน่เื่องเล่น,ลนได้มันได้คือฝั่งลาวได้นะฝั่งลาวนี่ใจอันหนึ่งพันเหรียญนี่ได้สันชตดลาวได้ะอะนนี้นี่บอได้ได้ tất gần đấy nè